ประชากรเพิ่มมากขึ้นจำนวนขยะก็เยอะขึ้นตามไปด้วย จนนำไปสู่ปัญหาการจัดเก็บการกำจัดขยะจนเกิดการเน่าเหม็น ขยะไม่ย่อยสลาย ทำให้สิ่งแวดล้อมกลายเป็นพิษต้องแก้ด้วยสิ่งนี้เลยครับธนาคารขยะชุมชน ธนาคารขยะชุมชนเป็นโครงการที่รับฝากขยะมูลฝอยที่ผ่านการใช้ในครัวเรือนมาแล้วโดยต้องเป็นขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้และสะสมเป็นแต้มเอาไว้ สามารถถอนแต้มไปสะสมออกไปในรูปแบบของสิ่งของที่ต้องการได้นั่นเองครับ นับเป็นโครงการที่มีประโยชน์มาก ช่วยฝึกให้ประชาชนแยกขยะไว้ตั้งแต่แรกแถมช่วยลดปริมาณขยะที่ต้องนำไปทำลายทิ้งอีกด้วย เท่ากับเป็นการรับซื้อขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้เอาไว้จะได้รวบรวมไปขายต่อเพื่อผ่านกระบวนการครั้งละมากๆประหยัดต้นทุนได้อีกทาง หากสงสัยว่าธนาคารขยะได้เงินทุนมาจากที่ใด คือได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานท้องถิ่นแต่โดยส่วนใหญ่เป็นเงินทุนหมุนเวียนจากการนำขยะรีไซเคิลไปขายเรียกได้ว่าเป็นการลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในชุมชนพร้อมไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อมไปด้วย ชุมชนไหนก็ทำได้ครับ สูตร 3R Reduce Reuse Recycle เป็นอีกหนึ่งสูตรในการสร้างขยะให้เกิดประโยชน์ Reduce เป็นการลดปริมาณขยะโดยนำบรรจุภัณฑ์เช่นถุงพลาสติกกล่องโฟมแก้วพลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้งมาสร้างสรรค์เป็นงานประดิษฐ์ Reuse คือการใช้ซ้ำอะไรที่ยังใช้ได้อยู่ก็อย่ารีบทิ้งนำของเหลือใช้ไปสร้างสรรค์เป็นงานประดิษฐ์และจำหน่ายได้ราคาอีกด้วย สุดท้าย Recycle จำพวกนี้เราสามารถคัดแยกแล้วนำไปขายต่อเพื่อเข้าสู่กระบวนการผลิตใหม่ได้อย่างเช่นกระดาษขวดพลาสติกโลหะ จากแนวคิดนี้มีตัวอย่างธนาคารขยะออมทรัพย์รวมมิตร 2011 เคหะดินแดงอีกแหล่งชุมชนที่แก้ปัญหาขยะล้นหนี้นอกระบบปลูกฝังจิตสำนึกรับผิดชอบสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกับการคิดสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนในชุมชนด้วยการนำขยะที่ยังแปรสภาพไปเป็นของใช้ต่างๆได้อย่างไม่น่าเชื่อสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชน จากจุดเล็กๆของนักก่อการดีนำโดยคุณฉัตรสนันท์มาสว่างไพโรจน์เจ้าของไอเดียธนาคารขยะออมทรัพย์ เริ่มง่ายๆจากการร่วมกลุ่มตั้งนโยบายลดปริมาณขยะคัดแยกวัสดุเหลือใช้แล้วนำไปประดิษฐ์สร้างสรรค์ขายสร้างรายได้ต่อปีส่งเสริมวินัยการออมสร้างวินัยชุมชนอย่างยั่งยืน โครงการต่างๆของชุมชนจะยิ่งใหญ่และยั่งยืนได้ ชุมชนต้องร่วมมือกัน สร้างรูปธรรมให้เกิดขึ้นในเบื้องต้น เพื่อเป็นฐานที่ภาครัฐและเอกชน จะร่วมมือสนับสนุนจากการคิดและทำจริงของชุมชน ซึ่งคือแนวทางการสานพลังประชารัฐ ด้วยความร่วมมือกันทั้ง 3 ส่วน คือ รัฐ เอกชน และชุมชน ด้วยดำเนินบนฐานความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ ก่อเกิดชุมชนเป็นสุขตลอดไป ขอเพียงเรามีวินัยและใส่ใจคัดแยกมากขึ้น ทุกคนก็สามารถแปลงสภาพขยะที่เหมือนไร้ค่า ให้มีมูลค่าได้อีกครั้ง ติดตามเครือข่ายประชารัฐผ่านช่องทาง Facebook และ Twitter เครือข่ายประชารัฐ Line@ เครือข่ายประชารัฐ YouTube เครือข่ายประชารัฐ